ลองกด skill พร้อมกัน เอาหมัดร้ายแรง วาด What the hell ตีทีหนึ่ง ไปละ skill ที่สองเดี๋ยวทุกคนรอก่อนนะ เอาละกันอีกรอบสองเรามากัน
Yeah.
อีกคน โอเค ครั้งนี้เอาเป็น
ถ้าเธอสงสัยใคร
เอาไป ใกล้ๆ
หรือว่ามันมีข้อมูลอะไรที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย รีบมาบอกผอนะ
เอาคนละฝั่งเลยแล้วกันจะได้ไม่โดน มา ท่าเตะเนี่ยแหละ เอาเฮ้ยอ่ะโอ้ อะไรเนี่ย หินลอย ลงมาเต็มเลย เอาไงเพื่อน <laughs> ไปตัวที่สองกัน เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวอีกตัว
ทำไมน้ำกินทีละนิดทีละนิดแล้วเหลือเยอะแยะเลยอะ
มาเริ่มกันเลย ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นี่แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ให้เราไปหาที่บ้านปะ
ไฟอย่างใหญ่ อีกอันนึงแล้วกัน ครั้งนี้ลองพลังใส่กัน
ที่ผ่านมา เราโกหกพ่อ เราโกหกแบงค์
เรียบร้อย skill หมด
เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบ
เป็นไงบ้างสำหรับการ combo 2คนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
แต่เราก็คงเลิกทำแล้วอะ
bye bye.